ไม่รู้เนี่ยไม่รู้อะไรเลย
คือแผนที่เราวางไว้อะค่ะ มันล่มหมดเลย
ตอนแรกที่ พี่แฟงบอกว่าจะมี hen night อ่ะเราก็แบบว่าเอ้ยต้องมีด้วยหรอเพราะว่าเราไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปกว่าการได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนพี่แฟงแค่บอกว่าเออก้อยแกไม่ต้องกังวลอะไร มาสวยๆก็พอ
ก็แบบไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนแบบแก๊งใหญ่ขนาดนี้มานานมากแล้วแบบ
กี่คน
ไม่รู้เนี่ยไม่รู้อะไรเลยยิ่งไม่รู้อะไรเลยมันยิ่งแบบน่ากลัวเนี่ย
อ่ะเพื่อนแฟงมีเท่าที่เธอรู้จักอ่ะ
อ่ะสิบคน
ก็ยังนึกว่าไปแค่สี่ห้องอยู่เลยอ่ะ เนียนอยู่เนียนอยู่
เพื่อนเพื่อนกวนอีก คนที่จองสี่ห้องค่ะรู้ไหมจ้ารีสอร์ทเต็มจ้า
ตอนแรกที่เข้าใจคือไปกันไม่ได้เยอะมากแบบหลักสิบก็คือแบบเหมือนเพื่อนนิเทศแล้วก็เพื่อนโรงเรียนอีกสองคนแล้วก็กลุ่มพี่แฟงน่าจะสักสี่ห้าคนอะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามากันแบบว่าเฮ้ย รถทัวร์แบบทัวร์ลงจ้า
จากตรงนี้นะคะเราจะไปที่จุดพักรถที่มอเตอร์เวย์นะจะถึงประมาณไม่เกิน สิบเอ็ดโมงแล้วก็เดี๋ยวไปถึงเนี่ยเรามีป้ายไวนิลมาเราก็จะไปตั้งแถวชูป้ายรอรับนะคะ
มันยังไม่ลงมา
เป็นอะไรที่ช็อกมาก คือตอนเปิดประตูเลย ไม่มีแบบไม่มีไฟอะไรใดๆมาก่อนเลยว่าจะเกิดสิ่งนี้
ไอ้รถรถทัวร์
รถบรรทุก
อันนี้ควรต้องมีแบบ
ไวนิลไง
เออแบบ
มีข้างๆแบบโจโจอ่ะ
แต่รถทัวร์ค่ะอันนี้คืองาน hen night ก้อยหรืองานเผาก้อยจ๊ะ
เดี๋ยวขออีกรูปหนึ่ง
<laughs>
แฮชแท็กรัชวินมาถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
แต่ว่ามันรู้สึกปาร์ตี้
ลงไป
มันเช้านะ
ให้ฉันเป็นคนบ้าแท้ดูหน่อย ไม่ใช่ใช่แม่
แล้วมีโทรโข่งมาด้วยอ่ะ พี่ค่ะ
มากันหมดเลย
โซฟารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ยังอึ้งๆอยู่นะ ยังแบบว่ามันมารวมกันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เราประชุมกันจริงจังหลายรอบมาก
ใช่
จริงเหรอขนาดนั้น
มีการแบบว่า secret meeting
มีการแบบ meeting กันทุกแบบทุก week นะ
เออแล้วเพื่อนๆทุกคนให้ความร่วมมือมาก
ไม่มีไม่มีแบบไม่มี clue เลยอ่ะไม่รู้สึกไม่มีแบบเอ๊ะเอ๊ะแบบสงสัยเลยอ่ะคือเนียนมากอ่ะเอาเนี่ยเนี่ยมายังไงเนี่ยฮะ
มาตามงานไงครับ
มีนาพี่ไม่พี่ไม่ได้ดูงานเลย อันนี้ทีมงานอาทิรา อันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์เหมือนกัน นี่ปะแรมปะ
ลงเรือกันครับ
เออในกี้กัน
โหโชคดีมากเลยวันนี้แบบว่าแดดดีมากอ่ะฝนไม่ตก เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวเราไปอีกลำหนึ่งถึงแล้ว ด้านนี้คือผีเสื้อสมุทรแล้วก็ทางเข้าอ่ะเป็นรูปขลุ่ยนะ มาถึงนานยังครับ โอ้แต่งตัวหล่อเลยนะ โอ้ยดีจังเลยอะหลานก็อยู่เพื่อนก็มาครบป่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่หมู่บ้านทะเลรีสอร์ทนะคะ ที่เกาะเสม็ดตรงนี้เป็นอ่าวน้อยหน่าเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ย เอ่อจริงๆแล้วก็เรียกว่าเป็นปาร์ตี้ hen night ของก้อยนะคะปาร์ตี้แม่ไก่ไม่คิดว่าแบบเพื่อนจะจัดให้แบบจริงจังใหญ่โตอะไรขนาดนี้ ซึ่งตอนนี้เขาก็บอกว่าเขาจัด งานกันอยู่ตรงนั้นกำลังแบบตกแต่ง decoration ต่างๆ มีมีการจ้างดีเจมาเปิดเพลง แอบไปดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไร โอเค เพื่อนไม่ให้ดู ดูไม่ได้หรอ
เขาไม่ได้เตรียมเห็นทีเดียวจะได้เซอร์ไพรส์ไง
อ๋อ เหรอ ยังมีเซอร์ไพรส์อีกเหรอ
ก็ไม่มีอะไรหรอกก็แบบแค่อยากให้มัน proper แบบให้ you เห็นทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ
แล้ววันนี้ต้องแต่งตัวไหมยังไม่ต้องนะ
วันนี้ casual
เออดีดีดี
ก็ไม่ได้มีธีมอะไร
เอ่อที่เตรียมมัดย้อมมาปะ บอกพี่แฟงไว้นางลืมหน้าเลยอะ ธีมมัดมัดย้อมกับสีขาวชุดสีขาว
ขาวอะรู้เลยเดาว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้
อ๋อโอเค
ย้อมนางไม่ได้พูดถึงไม่ได้ mention อะไรก็เลยก็เลยถึงบอกว่าแบบวันนี้ casual ไง
อ๋อโอเค ไม่ได้มี session ในการแบบว่าซาบซึ้งใดๆ
ไม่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 คิดว่าไม่
ดูคือตอนนี้
ดูจากตรงนี้แล้วไม่ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไร
กลัวมาก
ใส่แต่มัดย้อมเลยอ่านไลน์กลุ่มหมอ
ที่สองก็คือเราบอกทุกคนว่าวันนี้จะเป็นธีมมัดย้อม ก็คือมาถึงแล้วทุกคนก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดมัดย้อมกันไป ซึ่งเสร็จปุ๊บเราก็แบบเปลี่ยนชุดออกมา ทุกคนใส่เสื้อยืด อะไรก็ไม่รู้ตอนแรกคือมองไม่รู้ว่าเป็นเสื้อยืดหน้าก้อย เขาไปทำเสื้อทีมกันมา คือแบบตกใจมากแล้วที่แบบเซอร์ไพรส์สุดๆเลยก็คือ เมอร์กับเหมย หลานซัมเมอร์กับวินเทอร์เดินมาแล้วแบบใส่เสื้อเด็กเป็นรูปหน้าก้อยอันนี้คือแบบ โอเคร้องไห้แล้ว ใครเป็นคนทำเนี่ย
ก็แฟนเตรียมให้ ถ้าเกิดว่าไม่มีทีมพี่แป้งอะไรเงี้ย ก็คงไม่มีแบบนี้ ถ้าเป็นพวกกูคงแห้งแล้งมาก
ขอโทษทีที่รบกวนการกินอาหารแต่
มันยกมันยกก็แข่งกับเจ้าสาวไม่ได้หรอก
ไม่ก็มันไม่ได้ต้องขนาดนี้หรือเปล่า
แล้ว
รัชวินวันนี้เป็นวันของเธอ เธอต้องหัวเราะและมีความสุขเท่านั้น
ก็หัวเราะ
โอเคค่ะ
เราจะจัดอะไรนะคะ นี่ค่ะ ให้พัชชาปอนเปิดงานเป็นพลุอย่างนี้เลย
พลุเนี่ย ตอนแรกอะมี reference พี่แป้งหามา บอกว่าอยากได้โอ่งแบบนี้ คือตั้งใจว่าแบบอ่ะเราตั้งโอ่งสี่อันใช่ป่ะแล้วให้มันจุดแบบพร้อมกันเป็นแบบเป็นเป็นอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะลากไปถ่ายรูปกันนะ แล้วเดี๋ยวให้พลุมันแบบมาจังหวะอะไรอย่างเงี้ย ตัดภาพมาพอหันไป ไฟแช็กไม่ติดจ้า ลมมันแรงเกิน จุดโอ่งชื้นไปก็ไม่ฟูตามจังหวะอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบปุ๊กทีสองปุ๊กทีสามปุ๊กที
แล้วตลกมากคือพอมันพุ่งขึ้นมาตาชาก็ดึงก็เข้าไปใกล้ไฟแล้วก็ สะเก็ดไฟก็คือแบบว่าระเบิดขึ้นมาแล้วก็แบบทุกคนก็เหมือนภาพที่ออกมาก็คือวิ่งหนีไฟ
คำถามที่สองนะฮะพี่ตูนชอบทานผลไม้อะไร
ไม่ใช่มะม่วงธรรมดานะคะ
มะม่วงแรด
วันนี้น่าจะเป็นแบบว่า นั่งทานข้าวชิลๆแต่ว่าการแต่งตัวคือไม่ชิลเลย <laughs> ก็เพื่อนบอกจะจัดงาน Hen Night ใช่ไหมเราก็เลยแบบต้องเตรียมชุดที่มันเข้ากับงานนิดนึงเข้ากับธีมงานแต่งงานนะคะก็อันนี้ปัญญาพีเจนะคะ พี่อู๋ค่ะดีไซเนอร์เขาเป็นคนออกแบบสวยมาก ใส่แล้วก็แบบว่า ให้ความรู้สึกว่าเออกำลังจะเป็นเจ้าสาวจริงๆ
โอเค อ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยวฉันก็ให้ผมใหม่แป๊บนึง
ยังรถด่วนขบวนสุดท้าย
มาแล้วเจ้าสาวมาแล้ว
มีอะไรอีกเหรอวันเนี้ย
เจ้าสาวมาแล้วว่า
มีอะไรอีกคะ
ว้าว
อาค่ะ
อะไรอ่ะ
เอาเร็วเดิน
ขนาดนี้เลยเหรอ
โอเค วันนี้เรามีแชมเปญขวดใหญ่มาก Congratulations คุณก้อยนะคะ เดี๋ยวทุกคนบนโต๊ะมีแชมเปญบนแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา toast กันวันนี้ให้คุณก้อยก่อนเลย
หนึ่งสองสามเชียร์
ก็ยินดีกับก้อยมากๆ อืม <laughs> ก็เราก็ไม่ใช่เพื่อนที่เจอกันบ่อยเนาะเออก็เป็นแบบอย่างที่ก้อยบอกอะชีวิตเรามันก็ต้องมีหลาย moment อะไรเงี้ย ก็ แต่ว่า moment นี้ก็เราก็อยากจะมาอยู่แสดงความยินดีกับก้อยนะเพื่อนๆทุกคนรักเธอ
เอากอดกันหน่อย
มันยิ่งเป็นโจทย์ที่แฟงรู้สึกว่าอ่าเราจะต้องทำอะไร ให้ให้มันเป็นครั้งเดียว ที่เราจะ put together a massive like massive surprise for you because this is the only once in a lifetime and you I think เราอยู่ตรงนั้นเราเห็นแบบน้ำตาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันไม่ได้ง่ายเลยกว่าที่เธอจะมีวันนี้ที่เธออยากจะมีแฟงแฟงก็เลยอยากจะให้วันนี้มันเป็นวันที่พิเศษที่สุด และมันเป็นวันที่แบบมันเป็นอีกหนึ่งใน memory ที่ when you have a kid you're gonna remember to tell your kids like hey um my friends used to do this for me when I was like when I was like um still ยังสาว <laughs> เพื่อนเพื่อนมีความสำคัญกับแฟงตั้งแต่เนี่ยแฟงก็เลยอยากจะ pass สิ่งนี้ให้เธอรู้ว่า เพื่อนยังไงก็จะอยู่กับเธอไปเสมอเธอไม่ต้องห่วงว่าฉันจะหายไปจากชีวิตเธอแน่นอน Yeah love you นะคะ
เด็กนิเทศก็จะไม่ได้กล้าแสดงออกกันทุกคนอะไรเงี้ย <laughs> เออ อย่างที่ทุกคนเห็นในปาร์ตี้เฮนไนท์นะคะ ยื่นไมค์ไปทุกคนร้องไห้บ้างเงียบกริบบ้างพูดกันไม่ออก
พูดไม่ได้อะ
ก้อยมันเป็นคนที่เข้มแข็งมากเลยนะ ตัวเขาเองเป็นดาราอะไรเงี้ยเป็นที่รู้จัก มาบวกกับคบกับพี่ตูน ผู้ซึ่งเป็น พี่ตูนน่ะพี่ตูน แน่นอนว่าเขาก็ต้องโดนแบบจับตามองอ่ะสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็คงจะ พิสูจน์ให้เห็นแล้วแหละว่าก้อยเขาก็ผ่านมาได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาอ่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบ เข้มแข็งพอ สตรองพอ เออไมค์จ่อสิบล้านตัวแล้วแบบ สามารถตอบคำถามอะไรได้แบบสบายๆอะไรเงี้ยเออเขาก็คงแบบไม่สามารถมาจนถึงแบบจุดนี้ได้
แกคบกับพี่ตูนนะทำให้ฉันเห็นว่าแกแบบ bring the best out แบบที่สุดเลยเว้ย เออคือคนนี้ คนนี้ เออ อ่ะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เออเหมือนกับดูเป็นคู่ที่ส่งเสริมกันแบบยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็ ก็ เออแบบดีใจด้วยที่เธอแบบจะแบบมีชีวิตที่ดีแล้วนั่นแหละเออโอเค
ด้วยความที่ก้อยเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรอย่างเรื่องวิ่งอย่างเงี้ยคือจากคนคนหนึ่งอะที่แบบ ไม่ได้แบบเป็น sport girl แบบรักการออกกำลังกายแล้วต้องวิ่งขนาดเนี้ยคือกราบเลยอะนึกออกว่าคือมันแบบที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือก้อยมันแบบเป็นคนดีเป็นคนมองโลกในแง่ดีเป็น เป็นเพื่อนที่ดีมากแบบ คือก้อยอาจจะ คือถ้าคือถ้าแบบเนี่ยคือเราไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเราไม่ได้แบบโทรคุยกันบ่อยไม่ได้แบบไป hang out ด้วยกันแต่คือเมื่อเมื่อ เมื่อถึงเวลาที่เราต้องการเขาคือเรามีอยู่เสมอ เพื่อก้อย เพื่อก้อยเท่านั้นน่ะ
เชียร์ให้ลูกตาลค่ะ
ลูกตาลทำได้ดีมากเลยอ่ะ
เอาหอยมาร้อยโลเอาหอย
เรื่อยๆเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำ เฮ้ย มันพัฒนาการจากเขา มากมากจนเรารู้สึกว่าอุ๊ย กูไม่ต้องเป็นพี่ชายมันแล้วมันดูแลตัวมันเองแบบ อาจจะดีกว่าตัวเราด้วยซ้ำไม่ต้องมองอย่างที่พี่แฟงบอกว่ามึงไม่ต้องมองข้างหลังหรอกข้างหลังแม่ง support มึงอยู่เยอะมากเยอะมากกว่าในฐานะที่พี่ชายนะครับคือบอกได้เลยว่าแบบว่า
อย่าร้อง
ไม่
ห้ามร้อง อย่าร้อง
ความรักพี่น้องคือเริ่มมีน้ำตาแล้วเว้ย
เพราะฉะนั้นครับก็ ส่งผ่านตรงนี้ว่า ขอบคุณที่ ไม่ใช่แค่พี่ตูนเปลี่ยนชีวิตของ น้องและน้องรู้ด้วยว่าน้อง พัฒนาตัวเองเป็นคนที่ดีของสังคมของประชาชน และที่สำคัญคือเป็น ผู้หญิงที่โชคดีที่มีเพื่อนที่รักอยู่ตรงนี้ ครบถ้วนสมบูรณ์แบบในวันนี้ครับขอบคุณ
หัวหล่อ
ขอบคุณ
พี่กุ้ง ใช้ชีวิตอยู่ที่ ออสเตรเลียซึ่งเขาก็ ยกขโยงยกครอบครัวพาหลาน กลับมา เมืองไทยเพื่อที่จะมาร่วมงานแต่งงานของก้อยการที่ พี่ชายได้มาอยู่ตรงนี้มัน เออมันมีค่าสำหรับเรามากเพราะว่า ถ้าวันสำคัญของเราแล้ว คนในครอบครัวแบบอยู่ไม่ครบอ่ะ เออมันคงเสียใจมากๆอะไรเงี้ย
ตอนแรกพูดกับบอกกับแฟนผมด้วยนะบอกกับตูนว่าแบบว่าเราต้องกลับด้วยเหรอวะเฮ้ยมันกลับไม่ได้อ่ะ เออแต่เรารู้สึกว่าถ้าคุณไม่กลับนะกูต้อง เหมือนเราส่งเขาไปไม่ถึง ในขณะที่เราสามารถทำได้ก็ทำ
ขอบคุณทุกคนที่ที่แบบสละเวลามา มาเจอกันแล้วก็แบบมาเที่ยวด้วยกัน <laughs> แล้วก็ คือดีใจที่แบบ
แล้วพอวันนั้นที่จะต้องแบบเหมือนพูดสปีชบางอย่างพูดความในใจต่อกันอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่า เฮ้ยยากมากอะ เออแต่ว่าพอผ่านเวลามาเราเรากลับรู้สึกว่า มันดีมากเลยนะที่เราได้มีโอกาสได้แบบได้เปิดใจแล้วก็ได้พูดสิ่งที่ เรารู้สึกต่อกันที่เราไม่เคยได้พูดกันอะไรเงี้ย บางที ก้อยก็รู้สึกว่า เออตั้งแต่เราเราเราเริ่มทำงานมาเนี่ย ตัวก็เองอะเป็นคนที่จะแบบว่าไม่ค่อยได้มีเวลาไปเจอเพื่อนๆเท่าไหร่แต่ไม่ได้เป็นแบบออฟฟิศอาวอยู่แล้วอะคือมันก็จะไม่ได้มีเวลาที่ตรงกับคนอื่นมากนัก จนทำให้เรารู้สึกว่าการที่วันนั้นน่ะเพื่อนๆแบบให้เวลามาอยู่กับเรา สละเวลาแบบสามวันสองคืนของเขาเองอะไรเงี้ย เออเพื่อเพื่อมาเจอเรามาแสดงความยินดีกับเราในวันนั้นนะมันเป็นอะไรที่แบบโหยมีค่ามากๆเลยอะ เออไม่เคยรู้ว่าเพื่อนแบบ รักเราอะเรารู้สึกว่า เพื่อน เหมือนดวงดาว ที่แบบเราอาจจะมองไม่เห็นในเวลากลางวัน เราอาจจะเห็นแค่เฉพาะเวลากลางคืน แต่ว่าจริงๆแล้วอะ มันอยู่ตรงนั้นเสมอ
ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก ทำไมถึงมีรู้เนี่ย
ใจดวงนี้จะทนเจ็บซ้ำได้นานเท่าไหร่ ก็จะไม่หมดหวัง
ต้องเพี้ยนแหละ ลองดูลองประสานดู สิ่งที่ทุกคนได้ทำให้เราเห็นในวันนี้มันคือแบบ มันมากกว่าคำว่ารักอะมัน มันแบบมันพิเศษมากๆขอบคุณมากๆจริงๆรักทุกแกทุกคนมากๆขอบคุณมากๆที่อยู่ตรงนี้นะขอบคุณมากพี่ๆทุกคน ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมาก
ไม่มีใครรู้ว่าคลิปเนี้ยคลิปที่ Big Mountain เนี่ยคือเป็น
เป็นจุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่เส้นทางความรัก
เหมือน destiny อ่ะ
เออคลิปนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าพอมาย้อนกลับกลับไปสิบปีที่แล้วเนี่ยคือคลิปนี้มันคือแบบว่า มันคือ moment ที่ทำให้ชีวิตมันแบบเดินทางมาถึงจุดเนี้ย
อืม
ไปพร้อมกัน
อะไรอ่ะ
I can't believe it ยินดีกับพี่ก้อยเป็นตัวนะครับขอรักกันนานๆนะครับ
โอ๊ย
สามีฉัน
โอ๊ย thank you โอ๊ย